สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาย้ายฐานลาดตระเวนนะครับ เปลี่ยนพื้นที่ในการทำงานนะ ฝากติดตามภารกิจต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ โอเค เริ่มภารกิจต่อไปกันเลยเราสวัสดีครับ ผมจ่าชาติทหารพรานนะครับ วันนี้เราเข้ามาในพื้นที่ดึกกันเลยนะครับ วันนี้ ฝนนี้ตก พื้นที่บริเวณพื้นนี่นะครับ เปียกชื้นหมดเลย ผมเพิ่งจะกางเต็นท์แล้วก็ผูกเปลเสร็จเมื่อกี้นี้ แล้วทีเนี้ยพื้นมันชื้นนะครับ ผมว่าจะต้องก่อไฟนะครับ ไล่สัตว์เลื้อยคลานสักหน่อย ไม่รู้จะก่อติดหรือเปล่า เปียกหมด ก็ต้องลองดูนะครับ อะไรพอจะก่อได้บ้าง เอาไม้รองพื้น นี่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ยางในรถนะครับผม ผมก็เตรียมมาด้วย ช่วยได้เยอะเหมือนกันครับ เผื่อไว้ โอเค เดี๋ยวต้องไล่สัตว์เลื้อยคลานนะครับ ไม่ให้เขามากวนเรา บางครั้งเขาหนีฝนมา เขาจะมาอยู่ในในเป้หรือว่าในล็อกแซกเราอ่ะเกิดอันตรายนะครับ ต้องกันไว้ก่อน อีกอย่างก็ไล่ยุงไปด้วยนะครับผม โอเค นะ มันจะก่อติดง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเอายางในรถมาโอเค ไหน ฟืนผมอยู่ไหนแล้ว ผมจะผ่าฟืนดีกว่า ไม้ฟืนมันชื้นนะครับ ผมต้องผ่า ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะไล่ความชื้นออกจากไม้ให้หมด เอามาผึ่งไว้ที่ไฟผม อ่ะ ผมจะก่อไฟ ไม่ต้องก่อไฟแรงมากนะครับผมจะก่อ ให้ พอได้มีกลิ่นไฟ ก็พอแล้วนะครับ อีกอย่างนะครับ เรื่องแสงสีเสียงนี่ก็ ต้องเข้มงวดเหมือนกันแต่บางครั้งนะครับ มันก็ต้องมี ข้อจำกัดไว้บ้าง ถ้าไม่ใช้แสงไม่ใช้เสียงเลยก็ มันก็ต้องอยู่ลำบากสักหน่อย แต่เรามีเวรมียามกันอยู่นะครับ โอเค อ่ะ ผมจะทำชิ้นเล็กๆอ่ะ อ่ะ โอเค วันนี้ภาวนานะครับคืนนี้ ภาวนาอย่าให้ฝนตกมาแล้วกัน เพราะว่า มาตอนกลางคืนแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย ครับผม ฉุกละหุกหน่อยวันนี้ภารกิจเยอะ นะ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วผมก็รู้สึก ร้อนนะครับผมก็เลยถอดเสื้อ พอดี เสื้อนั้นเหงื่อ เหงื่อเปียกเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องถอด เดี๋ยวสักประมาณสักดึกๆนะก็ต้องใส่แต่ตอนนี้ก็ ขอตัวไปทำภารกิจตอนกลางคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับทุกคน ผมนอนไม่หลับ เพราะว่าผมกินกาแฟ ทุกครั้งที่ผมกินกาแฟก่อนนอนนี่ ผมจะนอนไม่ค่อยหลับ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าเสื้อมันเปียกเหงื่อผมก็เลยไม่อยากใส่ ก็เลยถอดเสื้อนอนนะครับ ไฟที่ก่อไว้ก็ดับ แต่ก็คงจะไม่ก่อแล้วแหละ ค่อยก่อพรุ่งนี้เช้า ต้มกาแฟ หรือไม่ก็กินน้ำขิงโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเช้าแล้วกัน อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน ตื่นเช้ามาก็ดื่มกาแฟก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยออกไปทำภารกิจกัน ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วนะครับ ในการก่อกองไฟต้มกาแฟสำหรับผมนะครับ หรือว่าสำหรับเพื่อนทหารหลายๆนายนะครับ ผมจะก่อกองไฟเล็กๆนะครับนะเพื่อจะได้ประหยัดประหยัดไม้ฟืน แล้วก็เป็นการก่อกองไฟทางยุทธวิธีด้วยนะครับผมเปลวไฟจะต้องไม่ต้องสูงมากนัก การทำไม้คานสองไม้แล้วก็ต่ำๆนะแป๊บเดียวน้ำก็เดือดแล้วนะครับผมแต่ถ้าเราถ้าเราก่อกองไฟกองใหญ่ๆสูงๆนะครับ อันดับแรกก็ต้องเปลืองเปลืองไม้ฟืนนะอย่างที่สองก็คือ การเปิดเผยที่ตั้งของตนเองนะครับผมถ้าเป็นเวลากลางคืน ถ้าจำเป็นต้องก่อต้องก่อแบบนี้นะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องก่อเพื่อประกอบอาหารปรุงอาหารเราต้องก่อแบบนี้ ก่อกองไฟเล็กๆใช้ไม้คานต่ำๆพอ เปลวไฟจะต้องไม่แผ่รัศมี สูงหรือว่ากว้างมากพอนะครับผม เดี๋ยวข้าศึกตรวจพบได้นะแล้วก็เลือกที่ตั้งนะครับ มีที่กำบังแล้วก็อยู่ที่ป่ารกทึบนะครับ เปลวไฟรัศมีไฟ จะได้ไม่ต้องแผ่ออกไปด้านนอกนะครับผมช่วยพรางได้ดีเลยทีเดียว โอเคตอนนี้เสียงน้ำเดือดแล้วนะเดี๋ยวกินกาแฟเช้าๆก่อน ดื่มกาแฟยามเช้าด้วยกันนะครับทุกคน อืม เดี๋ยวสักพักก็ได้เวลาแต่งตัวไป ทำภารกิจแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปทำภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวนะไปทำภารกิจ ยามเช้าก่อนนะครับทุกคนนะ ดวงอาทิตย์ขึ้นสวยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าขึ้นสูงแล้ว นี่ครับผม สวยดีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปทำภารกิจก่อนครับ ปฏิบัติภารกิจยามเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้อง ต่อไปก็จะเป็นการรับประทานอาหารนะครับผม แล้วก็เตรียมฟืนไว้ โอเค หมวกนี่มันจะเปียกหน่อยครับผมต้องหาที่ตากไว้นะแขวนไว้ บริเวณนี้ กับข้าวของเราเช้านี้นะครับพ่อครัวทำมาส่งก็จะเป็น ผัดเต้าหู้ใส่ถั่วงอก หรือว่าผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ ไม่รู้จะเรียกแบบไหนนะครับ อืม ส่วนอาหารพิเศษของเรา ก็จะเป็นยอดเพกานะครับ กับแจ่วบองครับแจ่วบองนี้ อ่า น้องแจ๋วให้มานะครับ ของ เอฟ ซี ส่งมาให้น้องแจ๋ว ผมก็ขอแบ่งมา รับประทานนะครับผม นี่คืออาหารพิเศษของเรา สังเกตได้ว่านะทุกคนจะได้ยินเสียง รถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ น่าขออนุญาตทานไปด้วย พูดไปด้วยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว พวกเราต้องเกาะติดถนนไว้นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้น เราต้องหาภูมิศาสตร์ ที่ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นะครับ อืม ยอดเพกา วันนี้โชคดีหน่อยครับตอนเช้า ฝนไม่ตก อืม อาหารแล้วนี่ก็คือน้ำของเรา นะวิถีชีวิตของทหารพรานอย่างพวกเรานะครับ อยู่ง่ายกินง่าย ใบเพกานี่ทุกคนสังเกตว่า หลายคลิปที่ผม กินผมทานนะครับ คือผมก็ชอบชอบเหมือนกันนะครับเป็นยอดผักที่ผมชอบเหมือนกัน รสชาติขม ขมอ่อนๆเผ็ดอ่อนๆครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับกับในคลิปที่ผ่านมา เราต้องอิ่มท้องไว้ก่อนนะครับ หิวไม่หิวเราต้องกินไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าสถานการณ์นะหรือว่าภารกิจ มันจะเป็นแบบไหน มันจะมาเมื่อไหร่นะครับ เราต้องประเมินสถานการณ์ วันต่อวัน นาทีต่อนาทีครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมฟืนไว้ก่อนนะครับทุกคน จะได้มีฟืนใช้ ปรุงอาหารต้มน้ำร้อนอะไรก็ว่าไป รุ่นนี้แหละครับ ได้แล้วสองท่อนนะครับเอาสองท่อนพอ เดี๋ยวผม จะไม่ผ่าจะเอาเป็นท่อนแบบนี้เลยไฟจะค่อยๆกินไปเรื่อยดีกว่า โอเค ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะเอาน้ำจากแกลลอนห้าลิตรนี้ ใส่ไว้ในขวดนี้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า จะเอาแกลลอน ไว้รองน้ำฝนเอาไว้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้ว ดูท่าทีน่าจะตก ก็มาสำรวจดูว่า เต็นท์ของเรานั้นจะกันฝนได้ไหม ข้างบนนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเอา ผ้ากันฝนหรือว่าเสื้อกันฝนมาบังกันฝนสาดไว้นะครับเพราะก็จะมี ของอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็คือพวกเราอยู่กันจนชินแล้วนะครับ สำหรับ แนวหลังที่ส่งความห่วงใยมาว่าพวกเราลำบากไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพวกเรา ไม่ลำบากครับผมพวกเราสบายดีนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ส่งกำลังใจและความห่วงใยมาให้พวกเรา พวกเราสบายดีครับผมพวกเราอยู่กันจนชินแล้วนะครับ แต่ผมว่าจะต้องต้มน้ำร้อน กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปแล้ว เดี๋ยวหรือว่ามาม่านั่นเองนะครับผม ฝนก็ตกลงมา โชคดีนะครับลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีลม อ๋อฟืนผม ฟืนผมไว้ตรงนี้ โชคดีหน่อยนะครับที่ผม เตรียมฟืนไว้นะทำเสี้ยนไว้ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวเอาจุดไฟอ่อยอ่อยไฟสักหน่อย ส่วนตรงนี้ผมก็จะลองพื้นกันชื้นนะครับ ลองพื้นกันชื้นสักหน่อย ฝนสาดนิดๆครับ ฝนสาดมาหน่อยนึงครับตรงนี้ไม่เป็นไร เรามีโซ่นะครับเรามีโซ่ นะ กันน้ำเข้าไปในเปของเรา หย่อนสักหน่อย โอเค นี่ผมไปได้ มะเขือพวงมานะครับไปเก็บ ตามภูมิประเทศ ก็จะต้ม กินสักหน่อย ล้างมะเขือพวงก่อนนะครับ ล้างกับน้ำฝนที่เรา ลองเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะต้มมะเขือพวงให้เปื่อยก่อนนะครับแล้วก็จะใส่มาม่าไป เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาม่าใส่เลยนะครับ เดี๋ยว น้ำร้อนแล้ว ผมก็จะปิดฝา ผมจะปิดฝาไว้ โอเคนะ ไม่ต้องตั้งแล้วตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ข้าว จากจากทางหน่วยส่งมาก็จะเป็น น่าจะเป็นแกงไก่ใส่มะเขือนะครับโอเค ก็ ตั้งไว้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค รอมาม่าสุกก่อนนะครับ โอ้โหว้าว สุดยอดโอ้โห น่ากินจังเลย ดูหน่อยดิ อือหือ มาม่าของผม โอ้ยใส่พริกผงสักหน่อยดีกว่ามั้งอุ้ย ใส่พริกสักหน่อย เพิ่มความจี๊ดจ๊าด มา อันดับแรกชิมก่อน โอ้ย ช้อนอยู่ไหน หาช้อนไม่เจอ หาช้อนก่อน โอ้ช้อนอยู่นี่ โอ้ยลืมไป ช้อนอยู่นี่ อืม อร่อยมาก อืม มาทุกคนข้าวครับผม อืม อร่อย อืมมาดูครับผมมีอะไรบ้างมาดู มาม่า ผัดเผ็ดหรือว่าแกงก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูก แจ่วบองมะเขือพวงเผา ตั้งไว้เลยนี่ครับอาหารของผม ยอด มา อ่ะกินด้วยกันครับทุกคน อืม อืมตะเกียบใหญ่เกิน เกียบใหญ่มาก ดูตะเกียบ อืม นี่ครับผม อืม ผมจะกินแบบไม่มีมันให้มีเสียงครับผมจะได้อร่อย อืม สำหรับคนที่จะเอาไม้มาทำตะเกียบเหมือนผมนะครับ อย่าเอาไม้มามั่วๆนะครับเดี๋ยวเมา เป็นลมสลบหาว่าผมไม่เตือนนะครับ อือ อือหือ อร่อยมาก อืม อร่อย เผา เผาก็อร่อยครับ แจ่วบอง อืม รดน้ำ นี่แบบเผา อืม ตอนนี้ผมก็รับประทานอาหารเย็น อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าแสดงพฤติกรรมหรือว่า ลักษณะท่าทางในการกินไม่เหมาะสมผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อให้มันได้อรรถรส โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัว ไปทำภารกิจก่อนนะครับ โอเค